ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะเฟิ่นก็เพิ่งแล้วเวียกค่ะ ทำงานบ้านเสร็จนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากทำงานบ้าน นี่นะคะเฟิ่นก็จะมาทานะคะ ทาเจลก่อนลงไปบ้านตอนนี้สี่โมงนะคะ สี่โมง สี่โมงเย็น ทาเจลนะคะ อะโลเวราเจล ลดการอักเสบของผิวนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนทาให้มันแบบเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวหน่อย ตั้งแต่ช่วงร้อนๆมาเนี่ยเฟิร์นก็จะเริ่มใช้ตัวนี้นะคะ อะโลเวราเจล ไม่เรียกว่าอะไรอะ อะโลเวราเจลใช่ไหม ใช่ เป็นอะโลเวรา อะโลเวรา เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวค่ะ เพราะมันร้อนมากนะคะ ตัวนี้ดีนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มี artificial color นะคะ ไม่มีการเพิ่มสีนะคะ ไม่มีการใส่พาราเบน แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นอะโลเวรา เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเพิ่มเป็นไฮ ไฮยาลูรอนนะคะ อืม อันนี้เพิ่นซื้อมาจาก อ่า วัตสันนะคะ ช่วงร้อนๆเนี่ยช่วยแบบเพิ่มให้แบบผิวเรา อ่า ชุ่มชื้นนะคะ ไม่แบบไม่ผิวไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออกแดด เพราะว่าถึงจะสี่โมงเย็นนะคะ ทุกวันนี้โอ้โหร้อนมาก สี่โมงเย็นยังร้อนมากๆเลย นะคะ สี่โมงแลงยังร้อน ปกติเพิ่นก็จะบ่ทาครีม เอ่อ อะไรนะ ลืมชื่อ <laughs> ครีมสวิตแลบ เออ เพิ่นจะทาเฉพาะเวลาออกไป เอ่อ ธุระนะคะ ยามเช้ากับยามแลงก่อนนอนแค่นั้นนะคะ เพราะว่ายามเว็นนี่มันร้อน เพิ่นล้างหน้าดูค่ะ เพิ่นล้างหน้าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทาตัวนี้นะคะ แล้วก็อาจจะทา เอิ่ม กันแดดอีกเทื่อนึง สดชื่นมากนะคะ ครีมตัวนี้เป็นอะโลเวราเจล ฮ้อน เป็นไงคะ ได้ยินเสียงเฟิร์นดีบ่ หอม ทาวาสลีนนะคะ อ๋อ ไม่ใช่วาสลีน เป็นนีเวีย นีเวียกระปุกฟ้าค่ะ ปุกน้ำเงิน ไม่ใช่สีฟ้าหรอก เป็นน้ำเงิน ก็เก็บ ก็เก็บความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ครีมตัวนี้ มันร้อนมาก ผิวมันจะแห้ง อันนี้เป็นนีเวียกระปุกน้ำเงินนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เฟิร์นทาไปเลย ดึกๆมาก็อาบน้ำเหมือนเหมือนเดิมนะคะสามทุ่มมาปกติรอบสุดท้ายสามทุ่มแล้วก็อาบน้ำนะคะทาครีมก่อนนอน ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ อันนี้เวลาสี่โมงเย็น ไลฟ์สดนะ สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดคะสบายดีบ่คะสบายดีไหมคะเพื่อนๆอากาศร้อนไหมคะ อ่าเฟิร์นไปแล้วนะคะเดี๋ยวเฟิร์นพาน้องไปเดินเล่นก่อนนะคะไปแล้วค่ะ